สวัสดีครับ วันนี้นายโทนจะพามารีวิว ดู ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ หลังจาก ห่อแล้วนะเนี่ยห่อไว้แล้ว60 วันนะ นี่ผิวก็จะได้แบบนี้นะ ดูผิวครับ มีผิวด้านนอกนะเกลี้ยงๆแบบนี้ นี่ก็เขาเรียกถ้าเป็นเบอร์สวยนี่โลละ100นะครับ ถ้าเป็นจุดลายดำหน่อยลายด่างหน่อยเราก็จะขายโลละ80มาดูนะครับดูความกรอบเขา ดูเนื้อเขานะทีนี้ ดู นี่นะครับ อันนี้อายุเขาได้2 เดือนนะครับหลังจากห่อไว้ เนื้อเขาจะฉ่ำน้ำแบบนี้เลยนะปลามา เนี่ยเขาจะกรอบฟูแล้วเนื้อก็จะฉ่ำน้ำ อันนี้ลองมาชิมดูฟังเสียงกรอบครับ กรอบ กรอบแล้วหวาน เนื้อฟูฉ่ำ มีความฉ่ำน้ำนะ นี่ครับ เบอร์สวยนี้นายโทนขายอยู่ที่โลละ100นะครับตอนนี้ มียอดออเดอร์แล้วนะเป็นเกือบ100 โลแล้วนะครับมันจองมาเรื่อยๆนะ เราจะปล่อยไปตามคิวนะ ใครสนใจทักมาได้นะครับ ฝรั่งไส้แดง หงเป่าสือนะครับที่บ้านสวนคลองสุขครับ ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ